คู่มวยดุเดือดยังคงทยอยปล่อยกันมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการฉลองครบรอบอีเวนท์ที่ 100 สุดยิ่งใหญ่ในศึก ONE ลุมพินี 100 ในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนี้ โดยล่าสุดเสือคิมสจโต้งปาจีน จอมบูเลือดเดือดวัย 29 ปี จากจันทบุรี เตรียมปะทะกับคมอาวุธ FA Group นักสู้ร่างแกร่งจากหนองคาย ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 140 ปอนด์ตลอดกว่า 1 ปีบนสังเวียน ONE ลุมพินี เสือคิมบรรเลงผลงานอย่างดุเดือด คว้าชัยชนะ 4 จาก 6 ครั้งที่ลงทำการแข่งขัน ในจำนวน 3 ครั้ง เป็นการปิดเกมน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างสวยงาม คว้าโบนัสไปแล้ว 3 ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งหมด 1,750,000 บาท โดยผลงานล่าสุดของเจ้าตัวจัดการน็อกพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารี ในช่วงปลายยกที่ 2 ส่งท้ายปีเก่าด้วยชัยชนะในศึก ONE ลุมพินี 92 เมื่อเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา แน่นอนว่าการลงแข่งขันในไฟต์แรกของปี 2568 ครั้งนี้ เขาตั้งใจจะมาโชว์ความดุเดือดให้เร้าใจแฟนมวย และหวังว่าจะคว้าชัยชนะเพื่อขยับเข้าใกล้โอกาสคว้าสัญญานักกีฬา ONE ให้ได้ ส่วนคมอาวุธแข่งขันในรายการนี้มาตั้งแต่นัดประถมฤกษ์ศึก ONE ลุมพินี 1 เมื่อเดือนมกราคม 2566 ผ่านมาแล้ว 2 ปีเต็ม เขาสั่งสมสถิติชนะมาแล้ว 7 จาก 9 ไฟต์บนสังเวียนแห่งนี้ โดยผลงานล่าสุดเขาเพิ่งโชว์ทีเด็ดปิดเกมน็อกได้เป็นครั้งแรก โดยสามารถเอาชนะน็อกพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารี ในช่วงปลายยกที่ 2 ในศึก ONE ลุมพินี 96 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทเป็นครั้งแรก และการขึ้นสังเวียนในครั้งนี้ เจ้าตัวมุ่งมั่นจะสานต่อฟอร์มอันร้อนแรง คว้าชัยชนะต่อเนื่องให้ได้เป็นครั้งที่ 4 ต่างฝ่ายต่างเป็นมวยที่อาวุธดุเดือด และกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่ ศึกครั้งนี้อาจมีโอกาสจะได้เห็นการนับการน็อกเกิดขึ้น ต้องมาดูกันว่าเสือคิมหรือคมอาวุธ ใครจะรักษาฟอร์มแรงไว้ได้ด้วยการเป็นผู้ชนะวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนี้ ห้ามพลาดชมเด็ดขาด แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ